กฎข้อแรกของเงิน โดย Patrick Bet-David Patrick Bet-David นักธุรกิจ นักลงทุน โซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์ ที่ณปี สองพันยี่สิบสาม เขามีทรัพย์สินอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ได้ให้สัมภาษณ์บนช่องของ Lewis Howes เกี่ยวกับกฎเหล็กของการเงินที่เขาได้เรียนรู้ และนำมาใช้ในชีวิตการทำงานจริงของเขา กฎของเงิน กฎข้อที่หนึ่งของเงินนั้นมันก็คือเกมชนิดหนึ่ง ซึ่งแพทริกเขาต้องการชี้ให้เห็นว่า เรื่องของเงินนั้นมันก็ไม่ได้ต่างจากการเล่นเกมอื่นๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเกมกระดานอย่างเกมเศรษฐี หรือวิดีโอเกมอย่าง Fortnite Final Fantasy Street Fighter Mortal Kombat หรือแม้แต่เกมอย่าง Mario Kart ที่ทุกเกมต่างก็ต้องการการฝึกฝน และใช้ความอุตสาหะ ที่อาจจะต้องใช้เวลาเป็นหมื่นชั่วโมง มันก็เช่นเดียวกันกับเรื่องของการเงิน ที่คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องของกลยุทธ์ รวมไปถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสม และการปรับปรุงพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ความสำคัญของเงินสด โดยแพทริกบอกว่า การมีเงินสดสำรองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในโลกของการลงทุน โดยส่วนตัวของเขานั้นเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการลงทุนในของสะสม อย่างในวงการกีฬาฮอกกี้ ที่เป็นการ์ดของผู้เล่นชื่อดังหายาก ที่อยู่มาวันหนึ่ง เขาก็ได้รับการติดต่อจากชายคนหนึ่ง ที่ต้องการขายการ์ดของนักฮอกกี้ที่ชื่อเวนเกรสกี้ ซึ่งเป็นการ์ดที่มีค่าและหายากมาก โดยการ์ดนี้หลายคนในวงการถือว่าเป็น Holy Grail คือเป็นหนึ่งในที่สุดของการ์ดฮอกกี้ที่คนในวงการตามหาอยู่ โดยมูลค่าของการ์ดนี้เพิ่มขึ้นอย่างมากตลอดหลายปีที่ผ่านมา จากการที่มันเคยถูกขายในราคา เก้าหมื่น ดอลลาร์เมื่อหลายปีก่อน แต่ล่าสุดมีการขายการ์ดนี้ที่ราคากว่า สี่แสนห้าหมื่นสามพัน ดอลลาร์ โดยคนที่ติดต่อมาหาเขาณตอนนั้น ต้องการขายการ์ดนี้ด้วยราคาหลากหลายแสนดอลลาร์ และด้วยการเจรจาและการประเมินมูลค่า ตัวของแพทริก เขาก็สามารถซื้อมันได้ในราคาที่เหมาะสม และที่สำคัญก็คือ เขามีเงินสดที่พร้อมใช้งานในณขณะนั้น ซึ่งทำให้เขาสามารถซื้อการ์ดนี้ได้ในทันที โดยการลงทุนนี้ไม่เพียงแต่เป็นการซื้อการ์ดที่มีค่าเท่านั้น แต่ยังเป็นการลงทุนที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ในอนาคต โดยตัวของแพทริกนั้น เขาซื้อมันมาเพื่อเป็นการลงทุน ที่แม้ตัวของเขานั้นไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของกีฬาฮอกกี้ซะด้วยซ้ำ แต่เป็นเพราะว่าตัวของเขานั้นเห็นคุณค่าและมูลค่าในการเป็นเจ้าของการ์ดสะสมหายากของประวัติศาสตร์กีฬาในวงการฮอกกี้ และในอนาคต เขาก็มีโอกาสในการขายมันในราคาที่สูงขึ้นได้ เพราะเขารู้จักกับคนคนหนึ่งในวงการที่มีการ์ดแบบเดียวกันกับเขานั้น เขาตั้งราคามันเอาไว้มากกว่า หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐซะอีก ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่แพทริกจะสื่อให้เห็นถึงพลังของการมีเงินสดเอาไว้ในมือ ที่เขาสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสที่เกิดขึ้น ในการได้การ์ดในราคาที่ยอดเยี่ยมมาอย่างรวดเร็ว และมีความสามารถในการตัดสินใจในการลงทุนในรูปแบบต่างๆได้อย่างคล่องตัว โดยตัวของเขานั้นไม่เดือดร้อนเรื่องของเงิน ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการมีเงินสดสำรองถึงเป็นสิ่งที่สำคัญในโลกของการเงินการลงทุน เพราะมันทำให้คุณสามารถรับมือกับโอกาสที่มาได้โดยไม่คาดคิด และสามารถใช้มันในการเพิ่มมูลค่าให้กับพอร์ตการลงทุนของคุณได้ เกมของการเพิ่มเงินขึ้นเป็นสองเท่า โดยแพทริกบอกว่า เกมการเงินนั้นเป็นเกมของการเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ซึ่งเขาถือว่านี่คือหนึ่งในแนวคิดที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดในการจัดการกับการเงิน โดยคำว่าการเพิ่มเงินขึ้นเป็นสองเท่านั้น เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เขาบอกว่าลองให้นึกถึงการเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินเพียง หนึ่งพัน ดอลลาร์ ซึ่งหากคุณสามารถเพิ่มเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ ให้เป็นสองเท่าได้ในทุกๆปี ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี เงินก้อนนั้นมันก็สามารถเติบโตได้อย่างมาก จาก หนึ่งพัน ดอลลาร์ กลายเป็น สองพัน จาก สองพัน กลายเป็น สี่พัน จาก สี่พัน กลายเป็น แปดพัน จาก แปดพัน เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นหกพัน เป็น สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสองพัน เป็น หกหมื่นสี่พัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็น สอง เท่าแบบนี้ เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า เพียงแค่ สิบ ครั้ง จากเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ล้านดอลลาร์ได้ในที่สุด และจากเงิน หนึ่ง ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าอีก สิบ ครั้ง มันก็จะกลายเป็นพันล้าน ด้วยเงินเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน ดอลลาร์ สามารถกลายเป็นเงิน หนึ่งพัน ล้านได้ในที่สุด ซึ่งนี่คือพลังของการเพิ่มเงินขึ้นเป็น สอง เท่า ส่วนคำถามที่ว่า แล้วจะทำเงินก้อนนั้นให้กลายเป็น สอง เท่าได้ยังไง แพทริกก็บอกว่า ความร่ำรวยและความสำเร็จนั้นจะไม่สำคัญเลย ถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะสุขภาพสมองของตัวคุณเอง หลายๆคนโฟกัสแต่เรื่องของความสำเร็จในชีวิตและความสำเร็จทางการเงิน จนเรามองข้ามสิ่งที่สำคัญมากอย่างสุขภาพของสมอง ที่เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งหนึ่งในเหตุผลหลักก็คือ การที่คนไทยไม่ค่อยนิยมทานอาหารที่อุดมไปด้วยโอเมก้า สาม โดยในวันนี้ทาง Blue O'Clock ขอนำเสนอ Fish Oil จากแบรนด์ klarity ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์โอเมก้า สาม Norway Daily จากประเทศนอร์เวย์ น้ำมันปลาที่ไร้สารปรอท ไม่มีกลิ่นคาวปลา โดยสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity dot asia slash success ได้เลยครับ นั่นแหละ มันคือเกม เกมที่ว่าคุณจะหาวิธีอย่างไร แบบไหน เพื่อเพิ่มเงินในกระเป๋าของคุณ ให้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในทุกๆปี ซึ่งการเพิ่มเงินขึ้นเป็นสองเท่านั้น มันไม่ใช่เรื่องของการเสี่ยงโชค แต่มันเป็นเรื่องของการวางแผนและการเลือกโอกาสที่มีศักยภาพ คุณต้องมองหาโอกาสที่มีความเสี่ยงต่ำ แต่มีศักยภาพในการเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในสตาร์ทอัพที่มีแนวโน้มที่ดี การซื้อหุ้นในบริษัทที่มีความมั่นคง หรือแม้กระทั่งการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มเพิ่มมูลค่าตามเวลา โดยการเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านั้น เป็นเกมที่ต้องการความอดทน และการวิเคราะห์ที่ถูกต้องแม่นยำ คุณจะต้องพิจารณาโอกาสอย่างรอบคอบ ตัดสินใจอย่างเฉียบคม เพื่อให้เงินของคุณนั้นเติบโตอย่างยั่งยืน ความอดทนอย่างยิ่งยวด โดยสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในการจัดการกับการเงินก็คือ การเป็นคนที่มีความอดทน สามารถรอคอยในการลงทุนได้ ซึ่งบางครั้งกว่าที่จะได้ผลตอบแทน อาจใช้เวลานานหลายปี แต่ถ้าคุณมีความอดทน และยังคงรักษากลยุทธ์การลงทุนของคุณเอาไว้ เงินของคุณนั้นอาจเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า ถึง สามสิบ เท่า หรือ สี่สิบ เท่าได้ในที่สุด โดยแพทริกเขาก็ได้ยกเรื่องราวของบริษัท Amazon ดอท คอม ที่เป็นบริษัทค้าปลีกออนไลน์อันดับหนึ่งของโลก ซึ่งในช่วงแรกๆของการเริ่มต้นบริษัท ผู้ก่อตั้ง Amazon ดอท คอม อย่างเจฟ เบโซส เขามักจะบอกกับนักลงทุนอยู่เสมอว่า จงอดทนรอ และบริษัทของเขานั้นไม่เคยจ่ายปันผลเลย ซึ่งเจฟ เบโซสนั้น เขาก็ขอให้เหล่าบรรดานักลงทุนเชื่อมั่นในตัวของเขา ซึ่งแพทริกบอกว่าคนที่เชื่อเจฟในวันนั้น ที่เป็นนักลงทุนกลุ่มแรกๆ ที่ได้มีโอกาสในการลงทุนเริ่มต้นในช่วงบริษัทของ Amazon โดยใช้เงินเริ่มต้นแค่เพียง ห้าหมื่น ดอลลาร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งมันอาจจะดูเป็นเงินน้อยถ้าเทียบกับการลงทุนขนาดใหญ่ของคนอื่นๆ แต่คิดดูว่าเงินก้อนนั้นมันคิดเป็นสัดส่วนแค่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท แต่ปัจจุบันมูลค่าของบริษัท Amazon มันมีมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นมันหมายถึงว่าในวันนี้เงินก้อนดังกล่าวจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคนคนนั้นสามารถกลายเป็นเศรษฐีหมื่นล้านได้ในวันนี้ ด้วยเพียงแค่การอดทนรอ นั่นแหละ คือพลังของการอดทนและเชื่อมั่นในการเติบโตของบริษัทที่ดำเนินกิจการได้ดี อีกตัวอย่างหนึ่งของการลงทุนที่มีความอดทนอย่างยิ่งยวดก็คือ เรื่องราวของผู้ที่ลงทุนด้วยเงินจำนวน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ในบริษัท Berkshire Hathaway ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ ที่ตัวของปู่ในตอนนั้นยังไม่ได้กลายเป็นไอคอนอย่างที่เขาเป็นอย่างทุกวันนี้ ซึ่งหากนักลงทุนคนใดก็ตามที่ลงทุนเอาไว้ในช่วงแรกสุด แล้วไม่แตะเงินก้อนนั้นอีกเลย เขาแค่หย่อนเงินเอาไว้ แล้วกลับไปทำงานปกติของเขา มันจะส่งผลให้เงินจำนวน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ก้อนดังกล่าว มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว นี่ไม่เพียงแค่เป็นเรื่องราวของการลงทุนที่ดีเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงถึงพลังอันน่าทึ่งของพลังดอกเบี้ยทบต้นอีกด้วย ยิ่งคุณปล่อยให้เงินของคุณทบต้นได้นานเท่าไหร่ คุณก็มีโอกาสในการได้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้น และนี่ก็คือข้อได้เปรียบของคนที่รู้กฎของการเล่นเกมการเงิน และรู้วิธีการเล่นเกมนี้อย่างชาญฉลาดนั่นเอง และถ้าหากคุณชอบและสนใจเกี่ยวกับกฎของการเงินข้ออื่นๆ คุณก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ